สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้มาดูเจ๊ลำพูนค่ะ วันนี้เขามาอยู่ที่โรงช้างช้างใหม่เลยค่ะวันนี้ค่ะ อยู่ซุ้มหลังคาเขียววันนี้ มาดูเลยค่ะ วันนี้คนเดียวกำลังทำความสะอาดให้ค่ะวันนี้ค่ะ ดูค่ะ เอามะไปใส่เดี๋ยว
ไป ข้อควายกับพี่เสือครับ
อ๋อควานช้างไป ไปดูควายกับ ควานเสือค่ะพ่อเสือค่ะ ดูควานใหม่เข้ามาแทนควานเดียค่ะ มาทำความสะอาดแทนค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้คุณตาคุณยายมาทำอะไรคะวันนี้ค่ะ ดูค่ะ
มาพันหญ้าครับผม
อ๋อคุณตาคุณยายมาเอาพันหญ้าไปปลูกค่ะ ให้ ช้างได้กินค่ะ ดูค่ะ พันหญ้าของคุณยายคุณตาค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ ดูค่ะ เจมี่โอ้เจมี่ยกไปยกมาเหมือนแม่ทับทิมเลยค่ะ ดูค่ะ ไม่มีอะไรเจมี่มาดีๆไม่ได้มามาไม่ได้มาทำอะไรเจมี่ มาดูเฉยๆดูค่ะหญ้า หญ้าของซุ้มหลังคาเขียวค่ะกับอ้อยค่ะ นี่คุณตาหมึกกำลังมาค่ะคุณตาหมึกค่ะ มาให้หญ้าของเอมี่ค่ะ ให้เอมี่ได้กินค่ะ ดูค่ะคนเดียว คนเดียวกำลังทำความสะอาดให้เจ๊เพเจม ดูค่ะ โอ้ มาแต่ไหนคุณตาหมึก
เอาขยะไปทิ้งเขา
อ๋อคุณตาหมึกกำลังเอาขยะไปทิ้งค่ะ
ครับผมเอาขยะไปทิ้ง กลับมาครับ
อ๋อเพิ่งกลับมา
ครับ
คนเดียว คนเดียวทำความสะอาดเต็มที่เลยค่ะคนเดียวค่ะ
เดียขยันมากครับ
คนเดียวขยันมากเลยวันนี้
ทำความสะอาด
ขยันทำความจะความสะอาดจังเลยค่ะคนเดียวค่ะ
ทำได้ความดี
ดูค่ะ นู่นน้องนาโนค่ะน้องนาโน เอานาโนเป็นหยัง
นาโนเป็นสีครับ
โอ้เป็นฝี
ครับหมอมาดูแล้วจะแตก
อ๋อหมอมาดูแล้วน้องนาโนค่ะเพิ่งจะแตกค่ะ
หมอมาทำความสะอาดแผลครับ
อ๋อหมอมาแล้ว
ครับมาทำความสะอาดแผลแล้วแล้วก็กลับไปแล้วครับ
อ๋อ มันมันมันแตกเหรอแตกออกเลยบ่
แตกออกแตกมันเป็นสีหนองหน่อยหนึ่งแต่ว่าทั้ง ทึ่งเนี่ยแข็งคือเก่า
บ่
อืม
อืมแตกแตกได้โดนปานใด
แตกเพิ่งแตกได้มันขึ้น
บ่
อาจจะนอน
โอ้อาจจะนอนเนาะนอกแตก
นอน ดินตรงนั้นมันแตก
อ๋อ
แต่ว่ามันแข็งคือเก่าเลย
บ่
อืม
เอ้ารถยาใครมาแล้วรถยา ต้องใส่ยามาส่งเลย ย่าใครมาแล้ว เขาจะมาส่งบ่
หาสร้างขึ้นตัว
โอ้ยาสั่งผู้อื่น
เราสร้างมาทับอย่างโว้
ทับของไผ
ทางทางขึ้นเห็นไหม
ฮะ
ทางขึ้นเห็น
โอ้ข้างเทิง เจลำพูน
จะทำเป็นตัวสะโน
วันนี้คนเดียวทำความสะอาดเลยวันนี้ทำความสะอาดให้เจ๊ลำพูนเลยวันนี้
เวลาผมไม่อยู่เขาก็ช่วยเหมือนกันครับ
อ๋อเวลาควรไม่อยู่
ช่วยกันครับ
ช่วยกันอ๋อ ดีแล้วดีแล้วช่วยกัน อู้
เบิ่งกระเป๋า เอฟ ซี ส่งมาให้งามบ่
ไหนกระเป๋า เอฟ ซี ส่งมาให้ให้เบิ่งแหน่ ป้าดทรงผมแม่ทรงผมใครย่อยแม่ จะไหนสีเขียวดีเถอะ จะทำอะไรเจ๊ลำพูน อยากกินอะไรคะ สงสัยหนูอยากกินแล้วคุณยายอยากกินแล้วนี่ ดูน้องบัวบานกับพี่ดูชื่นใจค่ะอยู่ด้วยกันค่ะวันนี้ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ อุ้ยเจ๊ไพบูลย์ เจ๊ไพบูลย์อยู่ที่นู่นเจ้า คุณ ตาสมพรกำลังทำความสะอาดให้เจมี่ค่ะ เจ๊ไพบูลย์ค่ะ พูดผิดค่ะ ดูน้องบัวบานน้องบัวบานสงสัยชอบพี่ชื่นใจแล้วนี่น้องบัวบานค่ะ สงสัยชอบมากแล้วค่ะ สวัสดีค่ะชื่นใจสวัสดีก่อน คนเดียวให้กินหญ้าแล้ว
แรงมากินยาแข็งแรงแล้ว
เพราะว่าสิ ไปหาตาให้อันนี้ให้
ไป ถ้าไปก็ไปตอนเย็นวันนี้เลยก็ได้
บ่
เดี๋ยวมันติดล็อกเยอะนะมัน
แมน
เราจะหาล็อกให้นะมันจะ
เดือนวันที่
เก้าแล้ว
วันที่อันนี้ก็ได้สิบ สิบแปดแล้ว
บ่
แมน
สิบแปดจะได้ก็ยังมือว่านมือก้อนนี่พุทธสิบแปดไว้เถอะวะ
เอา
เนาะ
ก็สิบแปดแล้วเนาะ กินหยังนี่ ได้ยังกิน ไปตาเสบเหอะ มาดูคุณตาสมพรค่ะวันนี้คุณตาสมพรได้อะไรค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้สัม คุณตาสมพรได้อะไรวันนี้
ครับ
ตาไม่ดีครับ
ทำไมตาไม่ดีตาเป็นผัวยายใช่ไหม
โดน โดนแมงต่อย
โดนแมงต่อย วันนี้ได้อะไรคะ
เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ได้เมลอน
เมลอนนะเรียกว่าไดลอน
กี่คะแนนนี่
ร้อย
ร้อยคะแนน โอ้คุณตาสมพรวันนี้ ขอบตาไม่ดีเลยวันนี้โดนต่อย
โดนต่อย
โดนใครต่อยมาคุณตาสมพร
แมลงแมลง
โอ้แมลงต่อย
ครับ
ทำไมไม่สู้เลยแมลงต่อยน่ะ
ตัวเล็กเกินสู้ไม่ไหว
อ๋อตัวเล็กเกินสู้ไม่ไหวค่ะคุณตาสมพรบอก ดูค่ะ กินแล้วยังนี่ลองกินแล้วยังคุณตาสมพร
เพิ่งจะกินดูอร่อยไหมลองดู
ปาดปาดเปลือกออกก่อนคุณตาสมพร ปาดเปลือกออกก่อน แมนกรอบไหม
โอ้โห
กรอบบ่
น่าเอาวะ
บ่ กินแล้ว
กินหรอ
แมนลองกินเบิ่งแซ่บบ่ มาคุยกันอยู่พี่มาคุยกันอยู่พี่ แมนมาสิฮ้อน ให้ให้คนเดียวกินน้ำแน่ คนเดียวก็มาคือกัน
อ่ะลองดูสิหนุ่ม ลองดู
ลองก่อนลองก่อน
หนุ่ม
สิแซ่บบ่
หำบ้านด่าน
มันจะแซ่บสำบักว่าบ้านผมนี่
ฮะ
บักว่าบ้านผม
เอาคือบอกว่าบ้านผมแซ่บ อันนี้เมลอนเนาะกับบักว่า
เรียกว่าได้ร่อนก็ไม่ร่อน
ไนลอนคุณตาสมพรบอกว่าไนลอน
หัวเจ้าเราบอกคอยเอาได้ร่อน
โอ้ยเนาะโอ้ยบอกผิดบอกถูกเนาะ แซ่บบ่ กรอบบ่
กรอบมาก
บ่ กินหลายๆเด้อมันสิได้หาหายอันตาตาตูบไหม
ไอ้มาใส่ ว่าให้งานกันมาใส่เลย
คือบ่ใส่แว่นตาอย่าให้อันแมงมันเข้า
บ่มีแว่น
บ่ ซื้อเอาแม่ซื้อเอาแว่นแม่ เบิ่งก้นเดียวกินเอ้ยก้นเดียวกินเป็นตาแสบคักเลยก้นเดียว อร่อยไหมคะคนเดีย ทำไมก้มหน้า
อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยครับ คนเดียวว่าอร่อยครับอร่อยครับ
ร่อยอย่างแรงเหรอ
อร่อยแรง แซ่บแฮง
ร่อยอย่างแรง
กินหมดบ่ลูกหนึ่งตาสมพร
บ่เบิดดอก
เป็นหยัง เป็นหยังคือกินบ่หมด
กินเบิดลูกนี่ก็โอ้
เป็นหยัง
มันอิ่ม
นั่นแหละอิ่มแล้วดีแล้วมันสิบ่ได้กินข้าว
พอกันแล้วไม่ธรรมดาดิ
บ่ได้อยากข้าว
ลุกไปตัดบุกไปตัดหญ้าตีสามอ่ะไปหอดป่าหญ้าไปนอนต่อ
ไผ ไผ เอาสิไปทางไหนอีกนี่คนเดียว
แล้วท่านแล้ว
โอ้ไปเก็บขยะแล้วคนเดียววันนี้ ขยันจังเลยค่ะวันนี้ค่ะ ไนลอนไนลอนสิตกได้ไนลอน
หน่วยจ้าหน่วยตาจะเป็นอย่างไร
มันประหยัดมือ
นางไปนางมาตับปูตับปูจ่อยเจ้าเนาะ
มัน มันมันมาอยากมื่น ตาสมพรว่ามันบ่อยากมื่นแล้วบัดนี้ จังไดตาเป็นจังซี่ตานี่
พักพักสายตา
อ๋อพักสายตาก่อนบ่แม่นบ่เห็นหุ่งติคือพักสาย บ่เห็นหุ่งแล้วนี่พักสายตา ดูน้องแบมค่ะน้องแบมกำลังทำความสะอาดให้น้องบัวบานอยู่ค่ะ กับน้องชื่นใจค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดเลยค่ะซุ้มหลังคาเขียวค่ะ มาดูน้องนาโนค่ะ วันนี้ควรกำลังอาบให้อาบน้ำให้น้องนาโนอยู่ค่ะ เหลือบอเมลอน
เมลอน
เหลืออยู่กี่ลูกคะ
มีสองลูกครับ ไม่รู้เป็นของใครครับ
อ้าวสองลูก
เดี๋ยวเช็คดูอีกทีครับ
สองลูกไอ้อันนั้นเหรอไหม
อะไรวะ ฮะ เนี่ย
คุณแม่
ผมจะร้อยแก้ว ไม่ร้อยโอเคผมจะร้อยแก้วนะครับ
ดูค่ะวันนี้มาดูน้องนาโนค่ะกำลังอาบน้ำให้น้องนาโนอยู่ค่ะ กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ ดูน้องนาโนกำลังกินน้ำอยู่ค่ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะสวัสดีค่ะ